สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักโดยริบบิ้นสองสีนะคะ นี่นะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ สองสีสลับกันนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองจะใช้อยู่ที่สองสี เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรสีละสองเส้นนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา นี่นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง สีเหลืองจะสวมเอาสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็สีเขียวเป็นเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับแบบนี้นะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งแปดเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง ทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สาม ทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ดูริบบิ้นด้วยนะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสี่เส้นแล้วพาดนะนี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่จับริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่จับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สาม สี่จับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สาม สี่จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นี่นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะอย่างนี้นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะนี่นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะเดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นชัดๆนะ นี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะพร้อมดูกลีบไปด้วยนะคะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะแล้วก็สอดลอดผ่านกลีบด้านหน้านี้นะคะถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะลอดผ่านกลีบนี้นะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบไปด้วยนะ นี่นะคะกลีบจะอยู่ในลักษณะนี้นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เปิดริบบิ้นเส้นถัดมาขึ้นไปด้านบนก่อน จับเอาตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน อย่างนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูกลีบให้สวยงามเลย แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวพนมไพรแบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ